สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะเนาะ วันนี้นะครับตูมตามกับน้องแพมจะทำอะไรกันนะฮะ มีพี่บ่าวนกนะครับมานะครับหอมได้ยินข่าวว่าโทรกันทุกมาหาโทรกันทุกวันเลยใช่ไหม
คุณเชนนะครับผม แล้วก็คุณถิ่นสวัสดีครับคุณมอมแมมนะครับผมคุณชูศรีเข้ามาแล้วนะครับส่งหัวใจบวกให้3 ดวง
โจอิจฉาจัง แล้วก็มี พี่แมงกะพรุนชาแนลนะ
ครับแมงกะพรุนชาแนลนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ
ฮะ นะครับผมนะ
ตอนนี้กำลังจะเดี๋ยวรอเสียบนี่
แล้วพี่น้องแพมเขาจะทำอะไรนะ
ทำครัว
ทำครัวเหรอต่อครัวมา
ตอนนี้กำลังรอเสียมอยู่
ต่อเราเสียมอยู่นะอ๋อ
รอเสียมจะขุด ทำตรงนี้อยู่
ฮะนี่ครับ
คุณเหลาคำมาแล้วนะครับส่งหัวใจโอ้ย
น้องตูมตามก็จะ
เอาใส่เคเบิลมาใส่เคเบิล
ทำห้องครัวนะครับนะฮะ
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกสายเคเบิลเหรอ
ใช่อันนี้เรียกสายเคเบิล
อ้าวเขาไม่เรียกสายรัดเหรอ
สายรัดก็ได้
นะครับมีสองอย่างนะฮะ
สอนได้อยู่เนาะสายเคเบิลรัดเอา
ครับ
คุณบอมแมมบอกว่า47 ไลค์แล้วนะครับผมคุณชูศรีบอกสวัสดี
อืม
เพราะว่าเสียมือมันขุดได้แต่ว่าหลุมมันจะกว้าง
ป้าผินนะครับผม คุณเหลาคำส่งหัวใจสีเหลืองสีแดงมาให้นะครับ
นี่นะครับ
คือมันก็จะไม่แน่นนะครับ
คุณชูศรีบอก
มันจะกว้างเกินนะครับ
สวัสดีคุณมอมแมมนะครับอันนี้ครับคุณมอมแมม
ถ้าเสียมือเนี่ย
นี่นะครับก็รอนิดนึงนะ FC เนาะ
เขาจะขุดก็
แอดชูศรีสวัสดีครับนะครับผม
นะครับผม
เสาแล้วก็เสามันจะแน่นกว่า
สวัสดีจ้าคุณเหลาคำนะครับ
ก็ทำกันนะครับทำห้องครัวใน FC ที่นี่นะครับ
ก็
ต่อออกมานะครับกางเต็นท์เนี่ยครับเนาะเอายืดออกมานะฮะเพื่อจะมีห้องครัวนะฮะ
คุณถินนะครับสวัสดีครับพี่ ที่อยู่ในช่องแมงกะพรุนนะจ๊ะนะครับผมคุณชูศรีสวัสดี
ไก่ทอดนะเดี๋ยวจ้าร้อนไหม
จ้าคุณป้าบัวทิพย์คุณบัวทิพย์นะครับคุณบัวทิพย์คุณมอมแมมบอก51ไลค์แล้วนะครับผมคุณชูศรีส่งหัวใจมาให้นะครับ
ร้อนอยู่นะครับอากาศร้อนอบอ้าว
นะ
หัวใจบวกนะครับคุณชูศรีก็ส่งอิโมจิมาให้นะครับตอนนี้กำลังรอ
ครับผม
เสียมอยู่นะครับรอเสียมก่อน
รอเสียมอยู่นะฮะเนาะตอนนี้นะครับ
รอเสียมที่จะขุดหลุมใส่เสาใส่หลัก
ใช่นะฮะ
ที่จะกางเต็นท์ด้านหลัง
ก็รออุปกรณ์นะครับการที่จะสร้าง
อะไรเขาทำอะไรกันนะงูที่ไหนงูอยู่ในบ้านเหรออ้าวไปดูนะครับดูเปลี่ยนสถานที่กันไปดูงูอะไรครับงูอะไร
อะไรงูอะไรนะ FC ระหว่างนี้ก็ดูงูนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลพี่
ยังหาตัวงูไม่เจอเลยครับอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันเริ่มมีเสียงแล้วค่ะ
ไหน
มันเริ่มรู้สึกว่าชัดแต่เข้าเป็นสีแดงแล้ว
ไหนระวัง
เอ้ามันเข้าแล้วนี่
คืออะไร
แล้วมันเป็นเสียง
เฮ้ย
คน
ไฟมันเข้าแล้วฮูฮูฮูเนี่ย
อ๋อเหรอ โอ้
นี่หรือเปล่า
งูเหรอพี่แดง
งูอยู่ตรงไหน
งูอะไรเนี่ยพี่แดง
รวมกันชัดๆ
โอ้ ตายแล้ว
ที่ว่าใช่ใบไม้
มันยังไม่มีไฟ
ตายแล้ว มันไม่ใช่งูนะ FC เนาะ
ไว้ทั้งคืนก่อนเนาะ
นะฮะ ฮะ
เจอยัง เจอยัง
เออ ฟาดงู งูหายไปเลยอ่ะ งูหายไปเลยอ่ะ
เห็นอีกแล้ว
โอ้ย
พ้นจมูกลาดตระเวน
ต้องเอาออกเลย
นี่เลย นี่เลย
อะไร
ผมว่าเขาปล่อยไก่มากกว่า
เขาปล่อยไก่
โดนหลอก สวัสดีครับ
ปล่อยไก่
โดนหลอก
โดนหลอกหลายช่องเลยนะ นะฮะ ก็รอนะครับ FC เนาะ รอตูมตามนะครับ น้องตูมตามเขา
พี่แดงคนเดียวก็เหลือกินแล้ว
นี่นะครับ FC ต้องรอนะครับ เมื่อกี้นะครับ เสียเปลวเลยนะ นี่ครับ ก็ตูมตามก็ขุดแล้วนะครับ
เริ่มโปรเจกต์ที่มาหาโครงการต่อเติมบ้านนะ
อันนี้ทำห้องครัวใช่ไหมตูมตาม
แล้ว
นี่ทำห้องครัวนะฮะ ขุด ขุด ขุด
แข็งเอาน้ำใส่
แข็งมาก
ขอน้ำแก่นที่ได้ไหม
ได้ ในวันนี้ ในแกให้อยู่แล้ว
มีวิธีการขุดนะตูมตาม มีวิธีการขุดอยู่ มานี่พี่ขุดให้ดู ขุดอย่างนั้นก็เหนื่อย
ช่วยเพื่อนเห็นอันนี้อยู่
นี่นะฮะ
ทำยังไง
ก็จะทำ ถือกล้องให้พี่
แข็งโป๊กเลยนะ ครับ พี่แมงตะปู เอ้า ทำอย่างนี้เหรอ
ได้อยู่นะ แมงตะปูขุดลงอยู่
โอ้โห พี่แมงตะปูสุดยอดมาก
ไม่ต้องใช้น้ำแล้ว
สุดยอด แจ๋ว
น้ำแล้วครับ นี่ขุดได้ แจ๋วเลย แจ๋ว จะมาขุดบ่อทองอยู่ข้างหลังบ้านคุณครับ
หาสมบัติแล้วตรงนี้
ครับ มาขุดหลังบ้าน
ขุดหาสมบัติ
ตูมตามมาขุดอะไรตรงนี้
นี่นะฮะ ตอนนี้
ฝังเสาครับ ฝังเสา ชิดเสา
ฝังทำไมอ่ะ
ผ้าใบ
นะครับ คือนะครับ อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้
พี่อสอนแล้วมงตรงนี้ mark ไว้ตรงไหนล่ะ
ตรงนี้น่าจะตรงนี้
มุมหนึ่งอยู่ตรงที่แมงทับพลู
เนาะ เนาะ
ดูซิว่ามันเท่ากันไหมตรงตาม
ต้องกะระยะนี่คือกะนะช่างกะนะ
เดี๋ยวเราดึงผ้ายางออกมา
ช่างกะ
ดึงออกมาอีกรอบหนึ่งเราต้องดูระยะผ้ายาง
กำลังทำ
ประมาณนี้ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่อดิศร ตรงนี้เป๊ะ
ประมาณนี้เนาะ
ตรงกันไหมหรือเอายืดออกมาอีกนิดนึง
ตรงนี้เหรอ
ครับประมาณนั้น
จะไม่มาสอยบอก
คือเรากะครับเรากะเราก็ไม่เป็นไรเนาะ
เพราะว่าอันนี้มันเอียง มันเอียง
ไม่ว่าจะเป็นแปลงขุด หลุม ก็ได้นะแมงกะพรุนนี่น่าจะเป็นผู้รับเหมาขุด
โอ้โห
ชอบขุด เอาไหม เดี๋ยวจ้างไปขุดห้องน้ำอยู่บ้าน
บ้านไหน
บ่อละ500
เสาประมาณนี้ไหมประมาณนี้
ประมาณนี้ก็ได้แต่เรา
ไม่ต้องสูงมาก
สูงกว่านี้สิเพราะว่ามันฝังดินอีกเพราะมันต้องฝังดินประมาณนี้แล้วนะ
อ๋อ
ตามต้องหาเสามาอีก
ต้องเสา
เพราะว่ามันต้อง
งั้นตัดครึ่งตรงนี้เลยไหมแบ่งครึ่งตรงนี้เลยเนี่ย
แบ่งกันตัวนี้ก็ได้เนี่ย
ลึกไหมตรงตามเนี่ยลึกไหม
ประมาณศอกนึงอ่ะ
ศอกหนึ่ง
ตรงตามมันต้องได้ระดับ
ตัดครึ่งตัดครึ่งพอดี น่าจะประมาณนั้นแหละพี่อดิศร
ฝังลงไปประมาณนี้นะ
ข้อหนึ่ง
มันจะสั้นนะ
อันนี้คือจะทำกันศาสตร์ยื่นออกมานะ
เดี๋ยวไปเอามาอีกอันหนึ่งก็ได้ถ้ามันสั้นไป
ดีกว่า
โอเค
ของคุณนายก็ยื่นออกมาที่จริงยื่นออกมาอีกได้เนาะแต่ว่า
ข้อเสียของการยื่นออกมาเยอะคือเวลาลม
ลมตี
ลมนั่นแหละ
แล้วผมก็เลยยื่น
ก็เลยหดเข้าไป
อย่างช่วงนั้น
แบบพี่นายเนี่ยพอดีแล้ว
แต่มันก็สั้นเกินไงไม่แต่นี่เรามีเสา
แต่อันนี้ของคุณมีอันนี้ไง
มันจะยึดหน่อย
พอลาหน้าฝนมามันจะตากฝนแต่ของคุณนายไม่มีเนาะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยนะครับขอบคุณมากเลยนะ ซึ้งในน้ำใจเดี๋ยว เลี้ยงสปอนเซอร์ เลี้ยงสปอนเซอร์คนละขวดนะครับ
เอาอีกสักหน่อย
ลงไปมันมิดลงไปมันดินมัน
นี่นะครับ
โอ้คะแนนขุด
แผนกสุดยอดเลย
ไปเอาไม้มาอีกมาดูลำแข็งแรงๆหน่อยอ๋อครับผม
ขอบคุณนะ
ได้ครับ
รอนะครับ
คุณรอเสียมครับพอรอเสียม
รอเสียมนะฮะ
เมื่อคืนผมเห็นอยู่นะ
เห็นอะไรอีกอ่ะ เห็นอะไรอีก
เคลียร์ไปแล้วลืม
คือเคลียร์ไปแล้วจะมาคุยอีก จะอีกคลิปนึงเหรอ
เคลียร์อีกแล้วให้แม่กับผู้พูดไงมันตรงกันหรือเปล่าเจ้าไม่ต้องตอบนะเจ้าไม่ต้องตอบนะ
ลองถาม
เขามาเอาผ้าห่ม
เอ้าตุ้มตาม
ช่วงเวลา
เกิดอะไรขึ้นบ้านตุ้มตามอ่ะ
อ๋อพอดีทำเสาใหม่เพราะว่าผม
จะย้ายบ้าน
ไม่ได้ย้ายทำเสาตั้งทำเสาเนี่ย
ทำเสากันศาสตร์
ครับผม
แต่ยังไม่ย้ายนะ
คือผมอยากทำให้มันดีๆไปเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยให้รกรุงรังอย่างเงี้ยชีวิตจะยุ่งเหยิง
ไม่ได้มาคนเดียว
มาเอาผ้าห่ม
อ๋อเหรอ
ครับผม
ตอนประมาณ 5 ทุ่ม
เออรกมากเลยอ่ะทำความสะอาดเดี๋ยวแป๊บนึง
ประมาณนั่นแหละก็ประมาณไงไม่รู้ว่าเวลาไหนแต่
มา
คุยต่อครับทุกคนเขากำลังช่วยกันทำบ้านตูมตามนะ
ตอนนั้นมากี่คนสองคนเหรอ ตอนแรกอ่ะผมเดินผมออกมาเข้าห้องน้ำผมออกมาเข้าห้องน้ำแล้วผมไปเห็น อันแมงกะ